Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
มันก็จะมีว่าบางคนหายแล้ว แต่ว่าความอยากอาหารมันยังไม่มา อาจจะด้วยว่าบางคนก็รู้สึกว่าการรับรู้รสมันไม่ได้กลับมาเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจารย์มีคนไข้มาปรึกษาเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อืม ข้อควรระวังนิดนึงว่าในบางครั้งเนี่ยเวลาเราเบื่ออาหารเนี่ยเราก็มักจะไปมองหาอาหารที่เฮ้ยเราอยากกินมานานแล้วแต่ว่าเรากลัวในเรื่องของสุขภาพ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงว่าเวลาเราอยากจะดูแลสุขภาพในแง่ของอยากให้น้ำหนักมันขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้กินอาหารได้มากขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องมองหาว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องมีคุณค่าในเรื่องของสารอาหารด้วยนะคะโดยเฉพาะในตัวของโปรตีน
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Single Being Podcast กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนากุลค่ะ คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เนี่ยบอกว่าของใช้ประจำบ้านของพวกเราอย่างนึงเนี่ยก็คือ ATK เนาะ แล้วเวลาเราจะไปเจออะไรใครจะนัดเจอเพื่อนกินข้าวกัน ก็กลายเป็นแบบวัฒนธรรมที่เราจะตรวจ ATK แล้วก็ส่งรูปเข้า LINE Group โชว์ว่าอ่ะฉัน1ขีดนะ แล้วก็ค่อยไปเจอกัน คือแม้ว่าสถานการณ์มันเหมือนจะแบบเดี๋ยวดีขึ้นเดี๋ยวแย่ลงอะไรสักพัก แต่หมอว่าเราก็คงจะต้อง อยู่กับโควิดไปอีกระยะนึงเลยแหละ หมอคิดว่าหลายๆคนน่ะก็มีคนใกล้ตัวจะเป็นหนึ่งคนในครอบครัวมีเพื่อนที่ต้องติดโควิด แล้วก็หายจากโควิดก็อยากที่จะฟื้นฟูร่างกาย อยากจะดูแลร่างกายนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการดูแลร่างกายแง่หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องของอาหาร วันนี้หมอก็เลยอยากจะชวนอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งจริงแล้วก็เป็นแขกรับเชิญกึ่งประจำของเราเหมือนกันนะคะ มาคุยให้ฟังถึงเรื่องการกินฟื้นร่างนะหลังหายจากโควิด ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผอมอยู่แล้ว หรือคนที่มีภาวะอ้วนแล้วมาน้ำหนักลดหลังโควิด คนที่เบื่ออาหาร ปัญหาต่างๆเหล่านี้หมอก็จะชวนอาจารย์มาคุยให้ฟังว่าเรามีทิปอะไรในการแก้ปัญหาแล้วก็ดูแลตัวเองบ้างค่ะยินดีต้อนรับอาจารย์ X ดร.วรรณพร ทองโฉม อาจารย์กลุ่มสาขาวิชาโภชนศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ X
ค่ะสวัสดีค่ะหมอผิง
ค่ะ ดีใจนะคะที่อาจารย์ X กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเราก็ได้สาระอะไรแน่นๆทุกทีเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็อยากจะมาชวนคุยถึงเรื่องของการกินฟื้นร่างแหละ คือบอกว่าโควิดเนี่ยมันกระทบพวกเราเยอะ
ใช่เลยค่ะ
ใช่ไหม อย่างวันก่อนเนี่ยหมอก็ลองทำโพลใน Twitter ถามคนใน Twitter ว่า 2 ปีกับโควิดเนี่ยเสียอะไรกันไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแบบเสียงาน
อืม
เสียโอกาส เสียคนรัก เสียเพื่อน หรือเสียสุขภาพกายใจตัวเอง หรือว่าเสียทุกข้อเลย ก็เลยอยากจะถามอาจารย์บ้างว่าแล้วสำหรับอาจารย์ X คำตอบคืออะไรคะ
สำหรับของตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วแม้ว่ามันจะมีระบบออนไลน์ที่อาจจะช่วยในการทำงานอยู่บ้านได้แต่ว่าพอมันมีสถานการณ์โควิดอะค่ะพอดีที่บ้านเนี่ยก็จะมีเด็กที่ไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เวลาที่เราทำงานได้เต็มที่เนี่ยมันน้อยลงนะคะเพราะว่าเราต้องแบ่งเวลามาดูแลทั้งหลานของเรานะคะก็มีทั้งหลานเล็กหลานโตตรงนี้มันทำให้แน่นอนว่าแม้ว่าจะออนไลน์เนี่ยทำงานได้แต่ว่าบรรยากาศมันไม่เอื้ออำนวยอะค่ะในการที่จะทำให้เราโฟกัสทำงานได้เต็มที่อะค่ะ
อืม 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 อืมจริงเลยค่ะเห็นด้วยเลยนะคะเพราะว่าของหมอบางทีมันมีงานที่มันเป็นโปรเจกต์ที่ต้องทำเป็นทีมเนาะต้องยอมรับว่าบางครั้งถ้าเราแบบได้เจอหน้าในการประชุมกันเนี่ยบางทีมันอาจจะ
ใช่ค่ะ
work กว่าสำหรับบางประชุมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วภาษากายจริงๆมันสำคัญในการสื่อสารจริงๆนะคะพอมันไม่เห็นภาษากายเนี่ยการประชุมเนี่ยมันทำให้
อืม อ่า มันยากขึ้นนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะมันจับอารมณ์กันไม่ได้มันทำให้แบบ
จริง
การเสนอไอเดียมันเป็นไปได้น้อยลงอะค่ะ
จริงจริงเห็นด้วยค่ะแต่เราก็ยังโชคดีนะคือของหมอก็ยังไม่ได้แบบมีเรื่องของที่เป็นคนในครอบครัวหรืออะไรที่เสียจากโควิดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
อืมเช่นกันค่ะยังไม่มีเหมือนกัน
แต่ก็ นะคะยังไม่มีแต่มันก็ใกล้ตัวมากๆนะคะคือมีคนไข้เอ่ยมีเพื่อนห่างๆเอ่ยที่ติดเนี่ยบางทีเขาก็มีมาปรึกษาเหมือนกันอย่างเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องของบางทีมันหายแล้วมันยังมีอาการต่างๆตามมา
อืมค่ะ
ใช่ไหมอย่างเรื่องของอาหารนะคะอาจารย์คือมันก็จะมีว่าบางคนหายแล้วแต่ว่าความอยากอาหารมันยังไม่มาอาจจะด้วยว่าบางคนก็รู้สึกว่าการรับรู้รสมันไม่ได้กลับมาเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มีคนไข้มาปรึกษาเรื่องนี้บ้างไหมคะ
อืม อืม จริงๆมีทั้งสองกรณีเลยนะคะแต่อาจจะต้องพูดถึงในกรณีที่ว่าพอติดโควิดแล้วเนี่ยแล้วพอหายแล้วเนี่ย
อือฮึ
ระยะหลังเนี่ยก็มีการพูดถึงเยอะเหมือนกันในเรื่องของอาการหลังโควิดหรือ post covid หรือ long covid อะค่ะซึ่งอาการเนี่ยมันก็อาจจะมียาวนานถึง4สัปดาห์หรือประมาณ1เดือนหรือประมาณถึง3เดือนเลยก็ได้ค่ะก็มีทั้งในเรื่องของระบบประสาทเรื่องของความจำการนอนหลับต่างๆเนี่ยอาจจะหลับได้ยากขึ้นหรือว่าระบบย่อยอาหารอาจจะยังทำงานได้ไม่เต็มที่อาจจะท้องอืดท้องผูกหรืออาจจะมีท้องเสียเกิดขึ้นในแง่ของการรับรสรับกลิ่นเนี่ยก็พบว่าก็มีผลเหมือนกันอาจจะสูญเสียการรับกลิ่นไปแล้วก็การรับรสเนี่ยก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะจริงๆมันสามารถจะฟื้นตัวหายได้เองนะคะแต่ว่าก็บางคนอาจจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานหน่อยถามว่ามันมีผลทำให้มีในเรื่องของการกินอาหารได้น้อยลงหรือเปล่าเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ อืม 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 อืม
มีทั้งสองกรณีเลยนะคะว่าพอหลังจากหายโควิดนะบางคนเนี่ยกลับน้ำหนักเพิ่มขึ้นเยอะกว่าตอน
อืมอืม
ที่ป่วยนะคะว่าตอนที่ป่วยกับน้ำหนักลดลงแต่พอหลังจากหายโควิดเนี่ยกินมากขึ้นก็จะมีทั้งน้ำหนักเยอะขึ้นหรือบางคนเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็รู้สึกว่ามีการสูญเสียการรับรสไปทำให้กินอาหารได้น้อยลงก็มีเหมือนกันค่ะ
อืมแล้วมันมีคนเก็บข้อมูลไหมคะอาจารย์ว่าอย่างเรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยอย่างที่อาจารย์ว่ามันมีทั้งขึ้นทั้งลงแล้วจริงๆส่วนใหญ่มันเป็นในทิศทางไหน หรือโควิดมันส่งผลต่อน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
ส่วนใหญ่ไปในทิศทางที่น้ำหนักลดลงนะคะ ก็พบว่าในกลุ่มคนที่เป็นโควิดเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลจำนวนหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้มากนะคะ
อืม
เพราะว่า
อือฮึ
ก็จะมีน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยมากกว่า 5% เมื่อเทียบกับ
อืม
ตอนยังไม่ได้ติดนะคะ
อือฮึ
ก็ ลดลงมากกว่า 5% เนี่ยประมาณ 20-30% เลยในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโควิดนะคะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะคะในแง่ภาวะทุพโภชนาการ เพราะว่าแม้ว่าอาจจะเป็นคนที่อาจจะมีน้ำหนักเกินหรืออ้วนเนี่ยแล้วติดโควิดก็พบว่ามีน้ำหนักที่ลดลง
อืม
แล้วก็การที่ลดลงเนี่ยก็พบว่ามันจะเป็นการลดลงของส่วนของกล้ามเนื้อซะมากกว่านะคะ เพราะว่า
อืม
ก็กินอาหารไม่ได้ พวกโปรตีนก็กินได้น้อยลงอะค่ะ
อืมยิ่งถ้าในอย่างในคนที่ค่อนข้างผอมอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างผู้สูงอายุหรือว่าคนที่ผอมเนี่ยถ้าป่วยแล้วพอน้ำหนักลดลงไปอีกใช่ไหมคะก็คงจะเครียดแหละอยากจะโดปหรืออยากจะฟื้นร่างตัวเองอาจารย์มีแบบวิธีแนะนำการกินอาหารเพื่อฟื้นร่างสำหรับคนที่ผอมมากๆอยู่แล้วยังไงบ้างไหมคะ
ก็ในเรื่องของการที่น้ำหนักลดลงเนี่ยก็เหมือนเรามีกองทุนสำรองเนาะในคนที่มีน้ำหนักเกินใช่ไหมคะหรือว่าอ้วนเนี่ยมันลดลงเนี่ยมันก็ยังมีส่วนที่ยังเป็นที่สำรองของเราไว้อยู่แต่คนที่ผอมอยู่แล้วหรือน้ำหนักน้อยอยู่แล้วหรือผู้สูงอายุเนี่ยยิ่งน้ำหนักลดลงแล้วก็ส่วนใหญ่ก็กินพวกโปรตีนได้น้อยเนี่ยกล้ามเนื้อก็ลดลงด้วยเนี่ยก็ทำให้ในเรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงได้แล้วก็อาจจะมีการอ่อนเพลียหรือว่ามีอาการหลังโควิดตามมาได้ค่อนข้างนานถามว่าจะฟื้นร่างได้ยังไงเนี่ยก็ต้องดูด้วยพฤติกรรมของการกินเนี่ยบอกให้กินมื้อใหญ่ๆเนี่ยทีเดียวคงไม่ได้นะคะก็โดยหลักการเนี่ยในการที่จะแนะนำในการที่จะเพิ่มในเรื่องของพลังงานแล้วก็โปรตีนให้เพียงพอนะคะเพราะว่าเมื่อเจ็บป่วยแล้วเนี่ยในตัวโปรตีนในร่างกายก็ถูกเอาไปใช้เยอะแล้วก็เมื่อฟื้นตัวเนี่ยก็ต้องใช้โปรตีนที่ค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยโดยหลักการง่ายๆเลยก็คือ
อืม <chuckles> อือฮึ อืม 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 อืม
แนะนำให้แบ่งเป็นมื้อย่อยๆอาจจะเป็น3มื้อหลักแล้วก็มีมื้อว่าง
อืม
2-3 มื้อต่อวัน แล้วก็ในมื้อหลักเนี่ยเราอาจจะต้องสังเกตตัวเองด้วยว่ามื้อไหนนะคะที่เราสามารถทานได้เยอะที่สุด
อืม อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยก็จะแนะนำว่าให้เลือกอาหารที่รับประทานในมื้อที่มากที่สุดเนี่ยให้เยอะหน่อยนะคะเพื่อจะได้
อืม
รับพลังงานได้เพียงพอแล้วก็เน้นในกลุ่มโปรตีนนะคะค่อนข้างเยอะที่เป็นในพวกอาหารระหว่างมื้ออย่างเช่นพวกโยเกิร์ตหรือนมนะคะหรือว่าอาจจะเป็นขนมอะไรที่มันมีส่วนของโปรตีนเข้ามาหน่อยแล้วมีพลังงานด้วยแล้วก็ใส่ในพวกที่ให้พลังงานเยอะหน่อยก็อย่างเช่นของว่าอาจจะใส่พวกถั่วต่างๆเข้าไปเป็นองค์ประกอบตรงนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังงานได้ด้วยค่ะ
อืม อือฮึ อืมโอเคเน้นพลังงานเน้นโปรตีน
โปรตีนใช่เลยค่ะ
เน้นกินหลายมื้อหน่อยแล้วก็มื้อไหนที่เรากินเก่งก็จัดไป
ใช่
<chuckles> อาจารย์
ใช่เลยค่ะ
แล้วอย่างคนที่น้ำหนักเกินเกณฑ์เนี่ยมีภาวะอ้วนลงพุงอยู่แล้ว อย่างที่อาจารย์ว่าพอผอมลงช่วงโควิดจริงๆมันกล้ามเนื้อมันหายใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วเขาจะโดบยังไงดีอะจะโดบเยอะก็เอ๊ะเดี๋ยวจะอ้วนลงพุงกว่าเดิมหรือเปล่าหรือยังไงอาจารย์แนะนำยังไงดีคะ
โดยปกติแล้วคนที่น้ำหนักเกินหรืออ้วนเนี่ยเวลาเจ็บป่วยนะคะเราก็คิดว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการลดน้ำหนักจำกัดพลังงานดีไหมซึ่งจริงๆเราไม่ถูกต้องนะคะหรือแม้ว่าเขาจะหายแล้วก็ตามก็ให้พลังงานที่พอดีกับความต้องการของร่างกายเขาแล้วก็เน้นในส่วนของโปรตีนเพราะว่าในเรื่องของการเจ็บป่วยเนี่ยสิ่งที่สูญเสียไปที่มากเนี่ยคือตัวกล้ามเนื้อนะคะเพราะว่ามันจะถูกเอามาใช้เป็นพลังงานเพราะในเวลาที่เรากินไม่พอไม่ว่าจะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์น้ำหนักปกติหรืออ้วนเนี่ยการกินไม่พอก็จะเป็นในส่วนของโปรตีนด้วยเช่นกันพลังงานไม่พอก็จะเอากล้ามเนื้อมาสลายดังนั้นเนี่ยในคนที่น้ำหนักเกินนะคะถ้าจะฟื้นฟูร่างกายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ากินพลังงานที่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักก็จะขึ้นตามไปด้วยแต่ให้เน้นว่ากินให้เพียงพอเพียงพอคือเท่าไหร่ถ้าคิดง่ายๆนะคะก็คือเอาส่วนสูงของเราเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายลบ100หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงลบ105ก็จะได้น้ำหนักที่ควรจะเป็นแล้วคูณสักประมาณ20กิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว 1กิโลกรัมต่อวันนะคะก็จะได้อยู่สักประมาณ
อืม อือฮึ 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 ค่ะ อืม อืม
1,200 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กินในพลังที่พอดีแล้วก็เน้นโปรตีนโปรตีนเนี่ยเน้นคือมากน้อยแค่ไหนต่อ1มื้อเนี่ยสักประมาณ100กรัมในตัวของเนื้อสัตว์ก็จะได้โปรตีนที่เพียงพอนะคะ
อือฮึ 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 อืม
อย่างเช่นสูง170ถ้าเป็นผู้ชายก็ลบด้วย100
อะฮะ อะฮะ
ก็น้ำหนักที่ควรจะเป็นสักประมาณ 70ความต้องการพลังงานก็เอา70เนี่ยคูณ 20กิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมคือ70คูณ20ก็ได้
อะฮะ อะฮะ
1,400 ถ้าเป็นผู้ชาย
ค่ะ
พลังงานประมาณเท่านี้ต่อ1 วันที่ควรจะได้รับนะคะพอได้ 1,400เนี่ยก็หารด้วย 3ก็ประมาณ400ถึง500กิโลแคลอรี่ต่อมื้อนะคะ
อะฮะ ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็แบ่งในสัดส่วนของตัวข้าวแป้งเนี่ยเราไม่ต้องการข้าวแป้งที่มากเกินไปสักประมาณมื้อละ2ถึง3ทัพพีต่อมื้อแต่เน้นโปรตีนให้เยอะสักประมาณ100กรัมหรือประมาณ6 ช้อนกินข้าวต่อมื้อหรือประมาณสเต็ก1ชิ้น
อืม อืม อื
เป็นปริมาณโปรตีนต่อ1มื้อนะคะ
ม โอเค
อันนี้จะเป็นการกินที่ฟื้นร่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในพวกของสารพวกพฤกษเคมีต่างๆวิตามินต่างๆที่อยู่ในผักผลไม้นี่ก็จำเป็นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในเวลาที่เราเจ็บป่วยแน่นอนไม่ว่าจะน้ำหนักแบบไหนเนี่ยก็ต้องมีอนุมูลอิสระหรือการอักเสบภายในร่างกายที่ค่อนข้างเยอะงั้นพวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆจากผักผลไม้เนี่ยก็ถือว่าจำเป็นเลยค่ะแนะนำให้รับประทานทุกมื้อมื้อหนึ่งสักประมาณ
ค่ะ
6-8 ชิ้นคำหรือประมาณสัดส่วนเท่ากับจานรองแก้ว
อะฮะ
1จานนะคะต่อ1 มื้อ
อา ค่ะ
แล้วก็กินผักทุกมื้อค่ะ
ค่ะ ก็สรุปว่าถ้าสำหรับคนที่อ้วนลงพุงเนี่ยก็คืออย่าถือเป็นโอกาสในการลดน้ำหนักเพราะว่าจริงๆไอ้ที่มันลดเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อซะเยอะก็ฉะนั้นยังไงก็ควรจะกินฟื้นร่าง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็มีการกินที่ถูกต้องก็คือคำนวณด้วยสูตรอย่างที่ว่าแล้วก็เน้นที่โปรตีนดีนะคะแล้วก็เน้นที่
ใช่ค่ะ
antioxidant สารต้านอนุมูลอิสระจากผักผลไม้โอ
ใช่เลยค่ะ
เค ดีเลยค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยมันก็จะมีปัญหาว่ากินไม่ลงอะค่ะอาจารย์ เข้าใจว่าอาจารย์ต้องมีคนไข้มาปรึกษาแน่เลยว่าแบบพอมันหายจากป่วยๆแล้วมันกินไม่ค่อยลงมันเบื่ออาหาร อาจารย์มีทิปอะไรดีๆแนะนำไหมคะ
ค่ะแน่นอนเลยว่าเวลาเจ็บป่วยแม้ว่าอาจจะไม่ใช่โควิดก็ตามเวลาเราเป็นหวัดธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ
การรับรสกลิ่นต่างๆเนี่ยเราก็จะรับรสได้น้อยลงกลิ่นก็อาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นเนื่องจากกลิ่นเนี่ยก็จะมีส่วนในการทำให้กระตุ้นความอยากอาหารเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้กลิ่นแล้วลิ้นเราก็รับรสได้ไม่เต็มที่มันชืดๆเนี่ยการกินอาหารมันก็ทำให้เราหมดความอยากอาหารดังนั้นเนี่ยถามว่าจะกระตุ้นความอยากอาหารยังไงนะคะจริงๆว่าอาจจะใช้ในตัวของรสชาติอาจจะเป็นรสเปรี้ยวรสอะไรเนี่ยเข้ามานะคะกระตุ้นทำให้ต่อมน้ำลายหลั่งออกมาค่อนข้างมาก
อือฮึ อือฮึ อืม
หรือว่าอาจจะใช้ในตัวของอาหารที่เราก็เคยชื่นชอบแม้ว่าเราอาจจะรับกลิ่นไม่ได้หรือว่ารับรสไม่ได้เนี่ยตัวหน้าตาอาหารเนี่ยอาจจะต้องดึงดูดให้อยากรับประทาน
อืม อืมอือฮึ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งประสาทสัมผัสเพราะไงตาเรายังมองเห็นนะคะที่เรามันก็จะกระตุ้นความอยากอาหารได้
<chuckles> อือฮึอือฮึ อือ
ข้อควรระวังนิดนึงว่าในบางครั้งเนี่ยเวลาเราเบื่ออาหารเนี่ยเราก็มักจะไปมองหาอาหารที่เฮ้ยเราอยากกินมานานแล้วแต่ว่าเรากลัวในเรื่องของสุขภาพเฮ้ยในคราวนี้แหละเรากินไม่พอเราขอกินซะหน่อยอย่างเช่นขนมหวานหรืออะไรที่มันน่ารับประทานเนี่ย
<chuckles> อา อะฮะๆ
ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึงว่ามันเป็นข้อควรระวังว่าเวลาเราอยากจะดูแลสุขภาพในแง่ของอยากให้น้ำหนักมันขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้กินอาหารได้มากขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องมองหาว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องมีคุณค่าในเรื่องของสารอาหารด้วยนะคะโดยเฉพาะในตัวของโปรตีนดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหาแหล่งที่เพิ่มน้ำหนักแล้วก็มีได้รับโปรตีนเข้าไปด้วยนะคะก็อย่างเช่นในพวกโยเกิร์ตต่างๆอาจจะเป็นโยเกิร์ตแล้วก็ใส่พวกธัญพืชต่างๆพวกถั่วแอลมอนด์อะไรเพื่อให้เพิ่มพลังงานตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้รับพลังงานที่เพียงพอได้ค่ะ
อืม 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 อือฮึ อืมประเด็นเมื่อกี้เลยค่ะอาจารย์ไอ้พวกอาหารเพิ่มน้ำหนักเนี่ย มันก็จะมีความเชื่ออย่างที่อาจารย์ว่าเนาะว่าแบบอ่ะช่วงนี้กินไม่ค่อยได้แบบก็เลยจะเอาอาหารบางอย่างที่เป็นอาหารชวนอ้วนให้กินอย่างเช่นแบบไก่ทอดเอยข้าวขาหมูเลยหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอ่ะให้กินไปเถอะอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วอาหารเพิ่มน้ำหนักประเภทไหนที่ไม่แนะนำไหมคะ
ที่ไม่แนะนำคืออาหารที่มันเป็นแหล่งรวมของสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยอะไรบ้างก็คือพวกไขมันอิ่มตัวเพราะบางคนอยากจะเพิ่มน้ำหนักโอ้ยอย่างงั้นก็กินพวกหนังไก่ทอดหรือว่าอะไรที่มันติดมันหรืออะไรที่มันคลุกน้ำมันเยอะๆหรือว่าอะไรที่ใส่กะทิเยอะๆเพื่อหวังผลเพียงแค่ว่าอะไรก็ได้ให้น้ำหนักขึ้นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมองทั้งสองด้านคือน้ำหนักเพิ่มขึ้นแถมในตัวกล้ามเนื้อเนี่ยเราก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะสุขภาพโดยรวมไม่ว่าจะผลเลือดทั้งไขมันน้ำตาลเราก็ต้องอยู่ในระดับปกติเราไม่ได้มองแค่มิติเดียวว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นแค่โจทย์เดียวเท่านั้นเราต้องเพิ่มพร้อมสุขภาพที่ดีด้วยค่ะดังนั้นเนี่ยพวกไขมันอิ่มตัวอาจจะต้องระมัดระวังหลีกเลี่ยงติดหนังติดมันเนี่ยถ้าเราเคยระมัดระวังก็ระมัดระวังตามไปอยู่นะคะแต่ว่าเราเพิ่มพลังงานโดยหลีกเลี่ยงในตัวของขนมบางคนบอกว่าเอ้ยเป็นโอกาสกินเค้กแล้วเนี่ยซึ่งตรงนี้มันก็จะมีทั้งแป้งนะคะ
อืม อืม <chuckles> อะฮะ อา อา อือฮึ อยากเพิ่มน้ำหนักกินเค้กทั้งวัน
ใช่ค่ะ มีทั้งแป้งมีทั้งไขมันนะคะ แล้วก็น้ำตาล
อือฮึ
ตรงนี้มันจะไม่ได้ตอบโจทย์ในแง่ของอาหารที่มีคุณภาพ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำอย่างที่บอกไปว่า ถ้าอยากจะทานกลุ่มพวกนั้นกินได้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่าเน้นเป็นหลักในการที่เพิ่มน้ำหนัก ต้องมีของที่ดีต่อสุขภาพควบคู่ไปด้วยนะคะ
อืม กินแต่พอประมาณอย่างที่อาจารย์เคยบอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นพวกสมูทตี้ต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะใส่พวกผลไม้สดปั่นลงไป
อืม
ใส่นมอาจจะหวานน้อยหน่อย
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันดื่มได้ง่ายเราให้พลังงาน แล้วก็ให้สารอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ
โอเคแล้วถ้าสำหรับคนฟังทั่วไปอาจารย์ที่ยังไม่ติดโควิดเนาะเราก็รู้ว่าโควิดก็ยังไม่ได้ลาจากเราไปไหนเนาะ <laughs> ก็จะต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแม้จะฉีดวัคซีนแล้วมันก็ใช่ว่าจะรอดได้นะคะดังนั้นอาจารย์จะมีวิธีแนะนำการรับประทานอาหารยังไงเพื่อให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงภูมิคุ้มกันดีค่ะ
ใช่ค่ะ อืมค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยก็เราอาจจะต้องเป็นทุกลมหายใจของเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในการดำเนินชีวิตเนาะมันก็มีสิ่งที่อาจจะทำให้ทำลายสุขภาพเราได้ อาจจะไม่ใช่ไวรัสก็ได้ อาจจะเป็นตัวอื่นๆ หรือสุขภาพโดยรวมของเรานะคะ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยในการใส่ใจต่อสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องใส่ใจตั้งแต่ตอนยังไม่เป็นโรคเนี่ยดีที่สุด
อืม
ซึ่งในเรื่องของอาหารเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญในต่อร่างกายนะคะ เพราะว่าสารอาหารทุกตัวที่เราเอาเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้หมดนะคะ ใช้ประโยชน์ได้หมดเนี่ยก็หมายความว่าในเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา การทำงานของอวัยวะต่างๆ ก็ต้องใช้สารอาหารนะคะ ดังนั้นเนี่ยความครบถ้วนในเรื่องของสารอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องตระหนักเลย โจทย์แรกเลยการกินอาหารที่จะทำให้ดูแลสุขภาพของเราได้ในระยะยาวๆเลยป้องกันเชื้อโรคต่างๆได้เนี่ยก็คือพลังงานเราต้องเพียงพอด้วยนะคะพลังงานเพียงพอเนี่ยเราดูได้จากอะไร
อืม อืม
จริงๆเราดูได้จากตัวน้ำหนักของเราเลย คือถ้าเกิดเรารู้จักในเรื่องของดัชนีมวลกายเนี่ยก็เราก็สามารถจะเช็คตัวเราเลยว่าน้ำหนักตัวเราอยู่ในระดับมาตรฐานหรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันเป็นตัวสะท้อนเหมือนกันนะคะว่าอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยเรากินได้เพียงพอแล้ว
อือฮึ
เช็คยังไงดัชนีมวลกายก็คือในเรื่องของเอาน้ำหนักตัวของเราที่เป็นอยู่นะคะ
อืม
ปัจจุบันหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสองถ้าอยู่ในช่วง
อือฮึ
18.5 ถึง 22.9 คือน้ำหนักปกติ อันนี้ก็เป็นตัวมอนิเตอร์เราแล้วว่าเอ้ยเรากินได้อย่างเพียงพอนะคะ
อือฮึ
ไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนะคะ
อืม อือฮึ
2 เพียงพอในเรื่องของพลังงานอย่างเดียวไม่ได้ ต้องในเรื่องของความครบถ้วนของสารอาหารหลัก โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันต้องครบถ้วนด้วย
อือฮึ
แล้วพวกสารอาหารรองต่างๆ พวกวิตามินแร่ธาตุ แล้วก็พวกกลุ่มที่จะช่วยดูแลสุขภาพพวกใยอาหาร จากผักผลไม้ ก็ต้องเน้นให้ครบถ้วนด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วตัว
อือฮึ
พวกแคลเซียมต่างๆ จากพวกนมหรือผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยก็จำเป็นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นอาหารสุขภาพ คือพูดง่ายๆเลยก็คือการกินอาหารเพื่อดูแลสุขภาพเนี่ยมันจะเตรียมร่างกายเพื่อพร้อมที่จะเจอพวกเชื้อโรคต่างๆได้ดีเลยค่ะ
อืมเยี่ยมมากๆเลยค่ะอาหารนะคะแล้วก็ออกกำลังนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ
ใช่เลยค่ะ
การไม่เครียดนะคะทุกอันก็เป็นเสาหลักที่ต้องทำให้ครบทุกด้าน
ใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะก็วันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ X ดร.วนพรทองโฉมนะคะเชื่อว่าความรู้ที่อาจารย์มาแบ่งปันให้กับพวกเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหลายๆท่านมากๆเลยขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ หมอเชื่อว่านะคะตอนนี้ไม่ว่าเราจะเปิดโซเชียลช่องทางไหนในวันวันนึงเนี่ยบางทีเราก็จะต้องได้เห็นเพื่อนของเราเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เรา follow คนที่เราชื่นชมอาจจะมีเรื่องของการติดโควิดเป็นระยะระยะนะคะหมอก็เลยคิดว่าเนื้อหาของ podcast EP เนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหลายๆท่านเลยนะคะแล้วก็ถ้าช่วยกันแชร์ EP นี้ไปยังโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆนะคะก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังประสบกับปัญหานี้นะคะเขาผ่านไปผ่านมาก็จะได้ฟังนะแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ด้วยความรักกันให้รักดูแลชีวิตค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาฟังพอดแคสต์นี้เป็น EP แรกนะคะก็หมอขอฝากกดไลค์กด follow กด subscribe กดกระดิ่งในช่องทางที่คุณรับฟังด้วยนะคะส่วนใครที่ฟังเป็นประจำอยู่แล้วกดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะพนมมือไหว้เลยค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน Single Being EP หน้าทุกวันศุกร์ค่ะอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากโควิดค่ะสวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต